สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายแอร์ in Belgium เนาะ หลังจากที่ว่าบ่ได้มาลงคลิปโดนแล้วเด้ บ่ได้มาลงคลิปโดนคัก ทีเนี้ยมื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าให้ฟัง คือไปงานนั่น ไทยงานหนึ่งว่าเถาะ ไปพ้อกับพี่คนหนึ่งแหม เอ้า ลาวคือแบบตรรกะลาวแปลกๆ แหม ก็แบบว่าลาวถามว่า เป็นหยัง อันโตนเป็นเมียฝรั่งมาจักปี คืองานเนี่ยก็สิมีแบบว่ามันจัดที่ว่าอยู่ต่างแดน เพราะฉะนั้นมีแต่คนที่ว่าเป็นเมียฝรั่ง เป็นแฟนฝรั่งเลยจั่งมาได้เด้ คือมาพ้อกันอยู่เบลเยียมแหมจ้ะ บัดทีเนี้ยเพิ่นก็เลยว่า เอ้า โตคือบ่ทาเล็บ ก็เลย เอ้า งง ก็เลยว่า เอ้า เป็นหยังพี่ บ่ได้ตั่ว เป็นเมียฝรั่งต้องทาเล็บ เอ้า เป็นเมียฝรั่งต้องทาเล็บติ คือข้อยก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเมียฝรั่งต้องทาเล็บ เพิ่นบอกว่ามันจั่งดูดี มันจั่งสวยแหม มันจั่งคือว่าซั่น เอ้า ตาย ข้อยบ่ทาเล็บเลย ข้อยเป็นคนแบบว่า คันว่าปีหนึ่งเนี่ยข้อยจะทาเล็บอยู่ประมาณสองเทื่อ เป็นคนแบบว่าบ่มักทาเล็บแหมจ้ะ บ่มักทาเล็บ มันจั่งใดล่ะ แบบว่ายามมัน แล้วก็เจ้าของนี่เป็นคนแบบว่า ลางเทื่อนี่แบบพวกแบบว่าชุดชั้นในเจ้าของบางโตนี่มันต้องใช้มือซักน่ะแหม แล้วแบบว่าถ้าเราไปทาเล็บจั่งซี้แล้วมันน่ะสีมันลอกแหม ก็เลยแบบว่าบ่มัก เป็นคนบ่มักทาเล็บ คันว่าแต่งหน้านี่ คือจั่งคิ้วจั่งซี้ ข้อยก็เฮ็ดเด้ ไปเฮ็ดแล้วก็ให้มันมีโครงแล้วก็เขียนจ้ะ คือจั่งคิ้วนี่เฮ็ด บ่แม่นว่าข้อยแอนตี้ซุมนี้เด้ คือจั่งหน้าข้อยนี่เนาะ หน้ายายแอนี่ ก็คือคิ้วนี่เคยไปเฮ็ดสองเทื่อ ดั้งนี่ก็เฮ็ดเด้ แก้อีกสามเทื่อ สองสามเทื่อ แล้วก็อิหยังล่ะ ก็ไปเคยแบบว่าโบท็อกซ์ ไปเคยฉีดโบท็อกซ์นี่ก็เคย ตอนนี้มันก็เริ่มเป็นอันนั้นแล้ว แต่ว่ามันก็บ่ได้ไปเติมโดนแล้ว คือโบท็อกซ์นี่เฮ็ด แบบอันยามเรายิ้มมันมีตีนกาเนาะ ก็แบบก็ไปฉีดให้มันตึงแหมจ้ะ โบท็อกซ์ ฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์เคยเฮ็ด แต่กี้มันจะแบบว่า มันจะเริ่มมีถุงใต้ตาจ้ะ ก็ไปเฮ็ด ก็ไปเฮ็ดอยู่ แล้วก็อิหยังอีกที่เคยเฮ็ด น่าจะหมดแล้วจ้ะ นั่นแหละ แต่ว่าเฮ็ดจมูกนี่ก็เอาจากหลังใบหูข้อยไปเด้เนี่ย เอาจากหลังใบหู เอาไปเฮ็ดเนาะ นั่นแหละ ลาวเลยว่า โอ้ย เป็นเมียฝรั่งนี่บ่ทาเล็บ มันบ่คือ มันบ่คือมาดมาดาม โอ้ย ข้อยจักสิว่าจั่งใด ข้อยก็บ่ทา แสดงว่ามาดข้อยนี่ก็บ่เป็นมาดาม แนวจั่งซี้มันมักไผมักมันเนาะ คือจั่งข้อยจั่งซี้มัก ก็มักธรรมชาติเด้ แล้วก็แฟนนี่เพิ่นก็มักแบบว่าธรรมชาติอยู่ ก็คือ มันจูนเข้ากันนั่นแหละ มันจูนติดกันนั่นแหละ มันจั่งได้ว่าได้มาคบกันแหม ลาวนี่ก็ แต่ว่าเคยทาให้ลาวเห็น ลาวก็บ่ว่าเด้ ลาวก็แบบยิ้มๆ ลาวก็ธรรมดา เออ เออ เธออยากทาก็ทาไปจั่งซี้นะ แต่ว่าคันให้เลือกทาเล็บนี่ ข้อยทาเล็บตีน เล็บเท้า สิเลือกนี่มากกว่า เพราะว่ามันสิบ่ค่อยว่า คันเฮ็ดนี่มันสิได้มาสัมผัสอาหาร เพราะว่าเจ้าของก็ยามเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังจั่งซี้แหม บ่อยากให้ว่าสีจั่งใดมันก็คือเคมีเนาะ บ่อยากให้มันลงไปในอาหารแหม ยามที่เฮากินน่ะ เฮาห่วงสุขภาพแหม แต่ว่าอันคนอื่นเพิ่นก็ทาเล็บ เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าว คันว่า เออ คนอื่นเพิ่นทาเล็บ เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวได้ อันนั้นมันเพิ่น อันนี้สำหรับข้อยแหม ข้อยสบายใจแบบว่า เออ ฉันมักจั่งซี้ มักแบบว่าธรรมชาติ แต่เล็บข้อยก็บ่ไว้ยาวเด้ ข้อยก็ตัดสั้น มันสิยาวจากนิ้วมือนี่นิดเดียว ฮอดบ่พ้นออกมาจากปลายอันนี้ซ้ำ คือข้อยมักของข้อยแบบนี้แหม ข้อยสะดวกแบบนี้ซั้นดอก ก็เลยว่า เลยเอามาเว้าให้ฟังว่า เมียฝรั่ง แต่เป็นเมียฝรั่งคือบ่ทาเล็บ ก็คือสะดวกแบบนี้แหม ก็ตอนนั้นตอนที่เพิ่นถามว่า เอ้า อัน โตคือบ่ทาเล็บ โตเป็นเมียฝรั่งคือบ่ทาเล็บ เจ้าของก็เลยว่า โอ๊ย พี่ หนูบ่มัก ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ หนูมักแบบธรรมชาติ แต่เล็บหนูนี่ก็ยังบ่ยาวเลย หนูมักเป็นคนแบบนี้ ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ อันนี้ก็คือเอามาเว้าให้กันฟังเนาะ ว่าไปเจอเหตุการณ์แบบนี้มาไหมจ๊ะ มันก็จะมีอีกสองสามเหตุการณ์ดู เดี๋ยวจะมาเว้าให้ฟังว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะจ้า เอามาเว้าให้กันฟังซื่อๆ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปสั้นช็อต อันคลิปมาหลายอยู่จ้า อันนั้นสนับสนุนกันแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ